สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Jamovi นะครับในการหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับที่เป็นรายข้อแล้วก็รายด้าน ซึ่งเดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับ เราลองมาดูข้อมูลดิบกันก่อนนะครับ ข้อมูลซึ่งเราเก็บมาจากแบบสอบถามนะครับ อันนี้ได้มาจาก Google Form นะก็จะมีตัวแปรเพศ อายุการศึกษาอาชีพนะครับ เหล่านี้เราหาค่าความถี่นะครับ ค่าร้อยละนะก่อนอื่นเราไฮไลท์ลากคลุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีกด Shift ค้างไว้เนาะแล้วก็ลากคลุมแล้วก็ Ctrl C เพื่อจะ Copy ข้อมูลมานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดที่โปรแกรม Jamovi ของเรานะลักษณะจะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ พอเปิดตัวโปรแกรมมาแล้วเราก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะวางข้อมูลที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้จริงๆ สามารถที่จะนำเข้าข้อมูลที่เป็น Excel นะหรือข้อมูลที่เราทำไว้ใน SPSS ก็ได้ โดยการที่ไปที่ขีด 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Special Import นะเราก็สามารถที่จะนำเข้าไฟล์ได้นะแต่ในกรณีนี้เรา Copy มาเลยก็ได้นะครับ Copy มาวางได้เลยนะอันนี้ Special Import เนาะเราก็ไป browse หาไฟล์นะที่เป็น Excel ไฟล์ SPSS นะโอเค ทีนี้เราลองมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ข้อมูลที่ได้จะเห็นได้ว่าในแถวแรกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือชื่อตัวแปรนะ ตัวแปรเพศ ตัวแปรอายุ ตัวแปรการศึกษา เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนตรงคอลัมน์ A คอลัมน์ B เนี่ยให้เป็นชื่อตัวแปรนะ ส่วนข้อมูลด้านล่างเนี่ยให้เป็นข้อมูลที่เรารับมาจากแบบสอบถามนะ เป็นพวกเพศชาย เพศหญิง อายุเท่าไหร่การศึกษาอะไรพวกเนี้ยนะครับโอเค วิธีการผมก็จะดับเบิลคลิกที่ตัว A นะ คอลัมน์ A ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนมันจะขึ้น Data Variable ผมก็เปลี่ยนเป็นตัวแปรเพศเลยนะ ใช้ภาษาไทยได้นะครับ ตัวแปรเพศนะแล้วก็คอลัมน์ B เหมือนกันนะ ติ๊กคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอายุนะครับ คอลัมน์ C เปลี่ยนเป็นการศึกษานะ ให้มันสอดคล้องกับข้อมูลที่เรารับมานะ แล้วก็คอลัมน์ D dog นะเกี่ยวกับอาชีพนะครับ ใช้ภาษาไทยได้เลยนะครับนะตัวแปรเหล่านี้เนี่ยทั้ง 4 ตัวเพศ อายุการศึกษาอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเราจะแค่หาความถี่แล้วก็หาค่าร้อยละเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวแปร e เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 เรื่องของการถ่ายทอดอันนี้จะเป็นด้านวิทยากรเนาะประกอบด้วยข้อ 1 การถ่ายทอดนะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยนะ ใส่ข้อซะหน่อยนะจะได้ไม่สับสนนะหนึ่งเรื่องของการถ่ายทอดของวิทยากรเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิกที่ตรงคอลัมน์ E นะถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นตรงช่องให้เรากรอกข้อมูล Data Variable ก็ดับเบิลคลิกเอานะครับหลังจากนั้นก็คอลัมน์ F ก็เป็นการอธิบายนะวิทยากรอธิบายเป็นอย่างไรบ้าง นะใช้ภาษาไทยได้ นะแล้วก็ คอลัมน์ G นะการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงของวิทยากรเป็นยังไงบ้างนะเชื่อมโยงเนื้อหา กับการประยุกต์ใช้อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้อาจจะทำเป็นตัวอย่างสัก 3 ข้อก่อนนะครับ ทีนี้ในการประเมินเนี่ยมันอาจจะมีด้านอื่นนะเช่นด้านสถานที่อะไรนะความพร้อมของสถานที่ ก็เป็นด้านๆไปนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เราย่อหน้าไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาลบแถวที่ 1 ก่อน เพราะว่าแถวที่ 1 เราไปใส่เป็น ชื่อคอลัมน์ชื่อตัวแปรไปเรียบร้อยแล้วคลิกขวาเลือก delete row ได้เลยนะครับ ลบแถวที่ 1 ไป กดโอเค ข้อมูลด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลที่เรารับมาอย่างเดียวแล้วนะครับ ก็มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 17 คนนะครับ ตามตัวอย่างมีค่า missing บ้างนะก็คือมีคนไม่ตอบบางข้อมาบ้าง ทีนี้เราจะไปวิเคราะห์นะไปที่ analyze นะครับ ไปที่ exploration แล้วก็ไปที่ descriptive นะซึ่งเป็นสถิติเชิงพรรณนา นะในเบื้องต้นเราหาแค่5ค่าความถี่แล้วก็ร้อยละก่อนนะตัวแปรเพศ อายุการศึกษาอาชีพนะครับ เราคลิกที่ตัวแปรเพศนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็มาคลิกที่ตัวแปรอาชีพนะ มันก็จะเป็นการเลือกทั้ง 4 ตัวแปรเลยนะครับ แล้วก็คลิกลูกศรนะให้ย้ายมาที่ฝั่งช่อง variable นะครับตัวแปรทั้ง 4 ตัวที่เราต้องการหาค่าความถี่แล้วก็ร้อยละ ก็จะมาอยู่ที่ช่อง variable แล้วนะครับ ตรงช่อง results นะมันก็จะขึ้นตาราง descriptive มาให้นะครับ อันนี้ให้แค่ ค่าความถี่มาก่อนนะครับ เราไปเปลี่ยนตรง variable across row นะ เปลี่ยนให้เป็น row มันจะได้ดูง่ายขึ้นนะ เหมือนตารางใน SPSS นะครับ ก็เพศ มีคนตอบมาทั้งหมด 17 คนอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตารางความถี่กันบ้าง ตารางความถี่ก็ให้เราไปติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่อง frequency table นะติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลย frequency table นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นช่องตารางความถี่นะ เพศหญิงมีผู้ตอบทั้งหมด 13 คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพศชายมี 4 คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกที่ table เลือกตารางแล้วก็ copy ได้เลยนะ Ctrl C แล้วก็ไปวางใน Word นะครับ เพื่อที่จะรายงานผลอีกทีหนึ่งนะ ใช้วิธีการ copy ตารางไปวางได้ นะครับอันนี้เป็นสถิติเบื้องต้นนะ ค่าความถี่ร้อยละนะครับ ทีนี้เราจะไปหาค่า x bar นะ ค่าเฉลี่ย x bar แล้วก็ค่า SD นะครับ เราก็ จะไปเลือกตัวแปร ที่เป็นการ ตอบแบบ ประมาณค่า 5 ระดับนะครับ ประเมิน ค่า 5 ระดับก็คือ 5 4 3 2 1 อะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลเราเรียบร้อยแล้วนะครับอ้อแต่เราต้องไปเปลี่ยนตรง measure type ด้วยนะครับ เดิมทีเป็น nominal นะเราเปลี่ยนให้เป็น continuous นะครับเออตัวแปรใดก็ตามถ้าเราต้องการหาค่าทางสถิติที่มากกว่าความถี่ร้อยละเนาะให้ไปเปลี่ยนค่า measure type ให้เป็น continuous ให้หมดนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนทั้ง 3 ตัวแล้วนะเรื่องของการถ่ายทอด การเชื่อมโยง การอธิบายนะเปลี่ยนเป็น continuous อันนี้สำคัญนะครับ ไปที่ Data เนาะแล้วเราก็เปลี่ยนข้อมูลอ่ะตอนนี้เรากลับมา Analyze นะครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลและมาที่ Analyze มาที่ Exploration เหมือนเดิม มาที่ Descriptive เหมือนเดิมนะครับ เป็นสถิติเชิงพรรณนา แล้วเราก็ใช้วิธีการเดิมเลยก็คือย้ายตัวแปร การถ่ายทอด การอธิบาย และการเชื่อมโยงนะครับ มาที่ฝั่ง variable หลังจากนั้นเราก็จะได้ตาราง descriptive มาเนาะเราก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ เป็น variable across row นะ ให้มันเป็นแสดงแบบแถวนะ จะดูง่ายขึ้น จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยช่อง result เนี่ยมันแสดงผลมาคล้ายๆ ตารางใน SPSS เลยนะครับเออทีนี้เราอาจจะไปเพิ่มหรือไปลดค่าสถิติที่เราไม่ต้องการได้นะครับ เช่นค่า missing เนี่ยเราจะเอาออกได้ median จะเอาออกนะ เพราะเราจะใช้แค่ค่า mean นะ ค่าเฉลี่ย x bar แล้วก็ค่า SD นะ ครับ ก็ประมาณนี้นะ เราก็สามารถที่จะ copy ตารางเอาไปใช้ เอาไปใส่ในไฟล์ Word ได้นะครับจะเห็นได้ว่าตัว Jamovi เนี่ยคล้ายๆ SPSS เนอะแต่ง่ายกว่านะครับ แล้วก็โปรแกรมไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้อ้างอิงได้เลยเนาะโดยที่เขาไม่ได้คิดค่าลิขสิทธิ์ของโปรแกรมอะไรนะครับนะก็น่าจะเป็นไอเดียสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แทนที่เราจะใช้บางคนใช้ Excel นะ ซึ่งก็ต้องมาเขียนสูตรเขียนอะไรเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ทีนี้อันเนี้ยมันเป็นรายข้อนะครับ ก็คือการประเมินด้านวิทยากร แต่เป็นรายข้อข้อที่ 1 การอธิบาย การถ่ายทอด การเชื่อมโยงอะไรเงี้ย แต่เวลาที่เรารายงานผลเนี่ยนะครับ เราน่าจะต้องรายงานผลเป็นภาพรวมรายด้านก่อนนะ ให้เราไปรวมตัวแปรก่อนนะครับ ไปที่ compute ไปที่ data นะ เราก็เลือก compute นะครับ เออเราจะได้คอลัมน์มาคอลัมน์หนึ่งเนาะ แล้วเราก็ใส่ชื่อคอลัมน์ว่าด้านวิทยากร เออด้านวิทยากร ซึ่งด้านวิทยากรเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยของข้อ 1 ก็คือการถ่ายทอดข้อ 2 การอธิบายแล้วก็ข้อ 3 การเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกใส่สูตรนะ fx ตรงนี้เราก็หาค่า mean นะดับเบิลคลิกที่ mean นะครับ แล้วก็ในวงเล็บเนาะเราก็เอาตัวแปรที่ 1 การถ่ายทอดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเอาตัวแปรที่ 2 เข้ามาใส่ให้ใช้เครื่องหมายคอมมาก่อนลูกน้ำก่อนนะครับ คั่นก่อน แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวแปรที่ 2 การอธิบายนะครับ ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวแปรการเชื่อมโยงเราจะให้ตัวแปรด้านวิทยากรเนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะค่า mean ของ 1 การถ่ายทอด 2 การอธิบาย แล้วก็ 3 การเชื่อมโยงนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะโปรแกรมมันก็จะคิดค่าเฉลี่ยนะ x bar มาให้นะครับ ด้านวิทยากร ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้โปรแกรมเขาคำนวณค่าเฉลี่ยรายด้านนะครับ ก็คือด้านวิทยากรเป็นภาพรวมนะ ก็ไปที่ analyze เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ exploration ไปที่ descriptive นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรด้านวิทยากรเนี่ยนะครับมาไว้ทางฝั่ง variable แล้วเราก็เลือกเป็น variable across row นะทีนี้เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยรายด้านด้านวิทยากรเนี่ยนะครับ มีค่า x bar เท่ากับ 4.67 นะ แล้วก็ค่า SD เท่ากับ 0.3 อ่ะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยรายด้านนะเป็นภาพรวมนะเวลาเราวิเคราะห์ผลประเมินผลแล้วก็วิเคราะห์ค่าเฉลี่ยรายด้านก่อนนะครับ ด้านวิทยากรนะมีความพึงพอใจระดับมากที่สุดที่ 4.67 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ค่อยอธิบายเป็นรายข้อไปนะครับ